Mazda CX5 ใหม่นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับพอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับค่อยเอากล่องบรรทุกสัมภาระมาวางนะครับ ตัวกล่องบรรทุกสัมภาระเป็นของ Yakima นะครับจากออสเตรเลียนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ตัวกล่องนะครับเป็นสี Kevlar นะครับนี่ครับเป็น Kevlar นะครับตัวนี้สวยงามนะครับ ไม่ค่อยมีใครมีในท้องตลาดเลยครับตัวนี้ มีล็อกนะครับ กันหายนะครับตัวนี้มีล็อกกันหายหมดนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้ เปิดได้2ด้านนะครับ รับน้ำหนักได้ 75 กิโลนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ นะครับ สี Kevlar นะครับ สวยงาม โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Mazda CX5 ตัวใหม่นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ